แบงค์ ศุภณัฐเหมือนตา เส้นทางฟุตบอลอาชีพและทีมชาติ เกิดวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งกองหน้าทั้งไทยลีกและทีมชาติ เป็นน้องชายของศุภโชคสารชาติ ศุภณัฐใช้นามสกุลของบิดา ส่วนศุภโชคใช้นามสกุลของแม่ เขามีน้องชายคนหนึ่งชื่อโชติกะ เล่นกองหลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศุภณัฐติดผู้เล่นหนึ่งใน หกสิบ ของดาวรุ่งของโลก จากการคัดเลือกของ เดอะการ์เดียน สื่อดังจากอังกฤษ เขาติดสถิติที่สำคัญสองรายการคือ ผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงในไทยลีก อายุเพียง สิบห้า ปี แปด เดือน ผู้เล่นไทยลีกอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้คือ สิบห้า ปี เก้า เดือน กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขายิงได้ ยี่สิบสาม ประตู กับผู้เล่นทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขายิงได้ สี่สิบหก ประตู นี่คือศุภณัฐเหมือนตา ศุภณัฐดาวยิงดวงใหม่วัย ยี่สิบ ฟอร์มกำลังร้อนแรง ศุภณัฐเหมือนตาในวัย ยี่สิบ ปี มีเวลาในการพัฒนาอีกนาน เพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทย ล่าสุดว่าที่ซุปเปอร์สตาร์ดาราดวงใหม่ทำประตูที่ เก้า ในฤดูกาลนี้ของตัวเอง ช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ เป็นการยิงที่เหนือชั้น มาดูผลงานที่ผ่านมาของเจ้าแบงค์ศุภณัฐเหมือนตา ฤดูกาล สองพันสิบแปด สอง ประตู ไทยลีกทั้ง สอง ประตู ฤดูกาล สองพันสิบเก้า เก้า ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวน สอง ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หก ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เก้า ประตู ไทยลีก เจ็ด ประตู ลีกคัพ หนึ่ง ประตู เอฟ เอ คัพ จำนวน หนึ่ง ประตู ตามเชียร์และจับตาดูศุภณัฐเหมือนตาในวัย ยี่สิบ ปี มีโอกาสที่จะไปเล่นยุโรป เปิดค่าตัวนักเตะทีมไทยลีกชั้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ค่าตัว สอง ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า อันดับแรก ข้อมูลเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่หนึ่ง โกรันเคาชิ เซอร์เบีย อายุ สามสิบ ปี สามสิบห้า ล้านบาท อันดับสอง แฟรงคาสตาเยดา โคลอมเบีย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท อันดับสาม ธีราทรบุญมาทัน ไทย อายุ สามสิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ล้านบาท อันดับสี่ มีอยู่สองคน ลอนซานา ดมบูยา กินี สามสิบเอ็ด ปี และศุภณัฐเหมือนตา ไทย สิบเก้า ปี คนละ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท อันดับห้า มีอยู่สี่คน อายุบมาซิกา เคนยา อายุ ยี่สิบเก้า ปี สิบสี่ ล้านบาท เรบิน ซูลากา ลูกครึ่งสวีเดน อายุ สามสิบ ปี สิบสี่ ล้านบาท โจนาธาน โบลินกิ เดอาคองโก อายุ สามสิบ ปี สิบสี่ ล้านบาท ศุภชัยใจเด็ด ไทย อายุ ยี่สิบสาม ปี สิบสี่ ล้านบาท ผลฟุตบอล FIFA day สองพันยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยณดินแดนอาหรับ นัดที่ หนึ่ง แข่งขันกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน ทีมซีเรียอยู่ในชุดสีแดง ครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบหก กฤษดาส่งลูกให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเล่นลูกสั้น โดนกองหน้าของซีเรียโฉบไปส่งลูกให้อัลโซมาโอมา อัลโซมาสำเร็จโทษความผิดพลาดทันที หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ สี่สิบเจ็ด ธีราทรทุ่มลูกให้ชนาธิป ชนาธิปคืนลูกให้ธีราทรธีราทรโยนครอสเข้าไปหน้าประตู ศุภณัฐแหวกกองหลัง สาม คนโขกเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบหก อัลฮาลัดได้ลูกทะลุช่องประตูไทยเข้าสกัด ผู้ตัดสินมองว่าประตูไทยทำฟาวล์โดนจุดโทษ คาบินโอมานทำหน้าที่สังหารจุดโทษซัดเข้าไป สองหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบสี่ กองหน้าซีเรียบุกเข้าไปในแดนไทย กองหลังไทย สองสาม คนเคลียร์บอลไม่เด็ดขาด ผู้เล่นซีเรียต่อบอล หนึ่งสอง อัลคาลักมูฮัมเหม็ดล็อกหลอกยิงเข้าไป สามหนึ่ง ทีมชาติไทยสังเวยความผิดพลาดแพ้ซีเรียไป หนึ่งประตูต่อสาม